เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมศิลป์หิรัญมาพร้อมกับคุณวันวิสาโตทิมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสและสวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกท่านค่ะ
วันนี้นะคะจะนำเรื่องราวของโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เด็กปฐมวัยท้องถิ่นไทยผ่านการละเล่นชื่อสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาซึ่งอันนี้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นในระดับประเทศแล้วก็มีการสุ่มตรวจถูกไหมคะแล้วเราก็จะมาพูดถึงเป็นกรณีศึกษากันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะคุณนันประภัสเพราะว่าเราอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าเด็กเนี่ยถือได้ว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีความสำคัญกับประเทศชาติมากโดยเฉพาะในช่วงปฐมวัยเนี่ยซึ่งจะมีความสำคัญกับรากฐานในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กับประเทศชาติให้มีความมั่นคงและยั่งยืนค่ะดังนั้นสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะจึงได้มีการสุ่มตรวจโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เด็กปฐมวัยท้องถิ่นไทยผ่านการเล่นหรือโครงการสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาซึ่งในวันนี้ค่ะรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.เราจะพาคุณผู้ฟังไปรับฟังและร่วมพูดคุยกับวิทยากรที่ดูแลกำกับการตรวจสอบในโครงการดังกล่าวขอต้อนรับท่านผู้ช่วยผู้ตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่3ท่านผู้ช่วยผู้ตรวจสุภัทราวงศ์สุวรรณกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสคุณวรรณิสาค่ะ
ค่ะ
และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะให้เล่าก่อนดีไหมคะถึงโครงการนี้เป็นยังไงที่มาและเราเลือกตรวจสอบยังไงการสุ่มตรวจของเราเราเลือกเพราะอะไรอย่างไรเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือสืบเนื่องมาจากนะคะสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่3นะคะ เห็นว่าโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เด็กปฐมวัยท้องถิ่นไทยผ่านการเล่นนะคะ หรือโครงการสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา เดี๋ยวเราต่อไปเราจะพูดแค่โครงการสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาจะได้สั้นๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
เป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์สำคัญในการเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กปฐมวัยนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ยดำเนินการซึ่งมันก็มีการใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก ประกอบกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการใช้จ่ายงบประมาณในการจัดหาเครื่องเล่นเด็ก ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา ดังนั้นทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่3ก็เห็นว่าการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเนี่ยอาจทำให้การใช้จ่ายเงินงบประมาณเนี่ยเกิดความซ้ำซ้อน ไม่คุ้มค่าหรือว่าไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้นะคะก็จึงเป็นที่มาของการเลือกตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการดังกล่าวนะคะ
แล้วในส่วนของหลังจากที่เราลงไปตรวจสอบในส่วนโครงการนี้แล้วค่ะ คือข้อตรวจพบที่เราตรวจพบเนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะท่านผู้ช่วย
ก็มีข้อตรวจพบอยู่2ประเด็นนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ข้อตรวจพบคืออยากพูดให้เกิดความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอไปพูดข้อตรวจพบอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะคะ
ค่ะ
อยากจะขอกล่าวถึงรูปแบบของฐานการเล่นกับหลักเกณฑ์หรือแนวทางการดำเนินโครงการนี้ก่อนสั้นๆนะคะ
ค่ะ
ตามคู่มือสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเขาจะกำหนดรูปแบบฐานการเล่นเนี่ยออกเป็น5ฐานก็คือฐานที่1เนี่ยสระน้ำอินจันทร์ฐานที่2สระทารกฐานที่3คือค่ายกลสไปเดอร์แมนฐานที่4เรือสลัดลิงและฐานที่5คือหัดว่ายน้ำคือตามคู่มือเนี่ยเขากำหนดฐานการเล่นเป็นแบบนี้ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะเขาได้กำหนดไว้ว่าในการดำเนินโครงการในปีงบประมาณ 2561 ถึง 2562 เขาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสร้างฐานที่ 1 ถึง 3 และการดำเนินโครงการในปีงบประมาณ 2563 ถึง 2564 จะเป็นการจัดสรรงบประมาณให้จัดซื้อวัสดุเพื่อใช้ในการสร้างสนามเด็กเล่นฐานที่ 1 ถึง 4 ส่วนฐานที่5เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยยังไม่ได้กำหนดให้ชัดเจนในการดำเนินการเพราะฉะนั้นในที่เราจะกล่าวถึงเนี่ยก็จะเป็นแค่ฐานที่1ถึงฐานที่4นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็หลักเกณฑ์หรือแนวทางในการดำเนินโครงการของโครงการนี้นะคะมันก็จะมีแนวทางในแต่ละเรื่องดังนี้ก็คือแนวทางข้อที่1เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะขอจัดสรรเงินงบประมาณตัวนี้เงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะคะจะต้องเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็แจ้งความประสงค์ขอรับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจากกรมส่งเสริมหรือว่าจะใช้งบประมาณของตนเองในการดำเนินโครงการก็ได้แล้วก็แนวทางข้อที่2คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่จะของงบประมาณตรงนี้จะต้องมีพื้นที่ในการสร้างสนามเด็กเล่นเนี่ยไม่น้อยกว่า100ตารางวาแล้วก็จะต้องมีต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่เพื่อให้ร่มเงาด้วยนะคะแนวทางข้อที่3ก็คืองบประมาณที่ใช้ในการดำเนินโครงการใช้สำหรับในการจัดหาวัสดุเพื่อสร้างสนามเด็กเล่นเท่านั้นนะคะเขาไม่ให้นำไปใช้จ่ายเป็นค่าครุภัณฑ์ในการซื้อเครื่องเล่นสำเร็จรูปหรือเอาไปจ่ายเป็นค่าจ้างแรงงานเนี่ยไม่ได้เขาให้ใช้สำหรับการจัดหาวัสดุที่มาใช้ในการก่อสร้างเท่านั้นส่วนแนวทางข้อที่4ก็สืบเนื่องมาจากแนวทางข้อที่3ก็คือเมื่อไม่ให้นำไปจ่ายเป็นค่าจ้างแรงงานเขาก็เลยให้ใช้แรงงานในการดำเนินโครงการเนี่ยโดยใช้แรงงานในชุมชนโดยใช้หลักบวรทราบไหมคะว่าหลักบวรนี่คืออะไร
อืมค่ะบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยเหรอคะ
คือ ค่ะใช่ค่ะคือบ้านวัดโรงเรียนนะคะก็คือเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะเขาก็เลยให้ใช้แรงงานในชุมชนนะคะแล้วก็จะมีหลักเกณฑ์แนวทางการใช้สนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเช่นกันคือได้รับงบมาและสร้างเสร็จแล้วเนี่ยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่มีสนามเด็กเล่นแล้วเนี่ยจะต้องจัดทำหลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยแล้วก็บูรณาการการใช้ประโยชน์จากสนามเด็กเล่นสร้างปัญญานี้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องมีการกำหนดให้การเล่นสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเนี่ยเป็นกิจกรรมประจำวันส่งเสริมให้พ่อแม่ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ด้วยแล้วก็จัดให้มีมุมหนังสือในพื้นที่สนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเพื่อส่งเสริมการอ่านแล้วก็ อันสุดท้ายก็คือให้ใช้พื้นที่สนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเนี่ยทำกิจกรรมนอกห้องเรียนนะคะจากหลักเกณฑ์ทั้งหมดที่กล่าวมากับฐานการเล่นเนี่ยค่ะมันก็เลยนำมาสู่ข้อตรวจพบ2ข้อใหญ่ๆที่เราพบนะคะข้อตรวจพบที่1การดำเนินโครงการเนี่ยไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือแนวทางที่กำหนดไว้จากที่เมื่อกี้กล่าวมาเนี่ยไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือแนวทางที่กำหนดไว้กล่าวคือก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับงบมานะคะได้รับจัดสรรงบประมาณมาเนี่ยมีการส่งคืนเงินงบประมาณเนี่ยเป็นจำนวนมากเนื่องจากไม่ได้ดำเนินโครงการหรือบางทีบางแห่งเนี่ยก็มีการใช้งบประมาณของตนเองนะคะโดยไม่ได้ใช้เงินที่ได้รับจัดสรรมาแล้วก็ข้อ2เนี่ยก็มีการสร้างสนามเด็กเล่นรูปแบบอื่นที่ไม่ตรงกับสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาที่เขากำหนดว่าจะต้องมีกี่ฐานใช่ไหมคะแล้วก็มีขนาดตามแบบของเขาเนี่ยบางแห่งเนี่ยไม่ได้มีการสร้างเลยหรือบางแห่งที่มีการสร้างเนี่ยก็สร้างได้ไม่ตรงตามรูปแบบแล้วก็ข้อ3ที่เราพบก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้แรงงานในชุมชนตามหลักบวรนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายที่พบก็คือการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาไม่เป็นไปตามคู่มือคือการสร้างเนี่ยไม่ครบ4ฐานการสร้างไม่ครบ4ฐานมันก็เลยอาจจะส่งผลต่อการบรรลุวัตถุประสงค์โครงการได้เพราะในการเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กปฐมวัยเนี่ยเขาจะมีกำหนดว่าในแต่ละฐานเนี่ยจะมีเป้าหมายในการเสริมสร้างพัฒนาการด้านไหนบ้างมันจะแตกต่างกันไปแต่ละฐานถูกไหมคะทีนี้สร้างไม่ครบ4ฐานมันก็จะไม่บรรลุวัตถุประสงค์เนาะแล้วก็ฐานการเล่นเนี่ยไม่เป็นไปตามรูปแบบอย่างเช่นว่าเด็กปฐมวัยเนี่ยส่วนใหญ่จะอายุ 2-4 ขวบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งฐานการเล่นในฐานที่ 1-4 เนี่ยขนาดของฐานมันสูงเกินขนาดเด็กที่อายุประมาณ 2-4 ขวบที่จะเล่นได้อะไรประมาณนั้นนะคะหรือบางแห่งเนี่ยมีพื้นที่น้อยกว่า100ตารางวาตามที่เขากำหนดใช่ไหมคะแล้วไม่มีต้นไม้หรือมีต้นไม้ขนาดเล็กเนี่ยไม่สามารถให้ร่มเงาได้ก็ไม่สามารถสร้างได้ครบ4ฐานนี่ก็คือข้อตรวจพบข้อที่1ที่ว่าการดำเนินโครงการไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือแนวทางที่กำหนดไว้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนข้อตรวจพบข้อที่2การดำเนินโครงการนี้ยังไม่เกิดผลสัมฤทธิ์ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ก็เนื่องด้วยว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนในการใช้สนามเด็กเล่นสร้างปัญญานะคะไม่ได้กำหนดตารางในการเล่นอันนี้กรณีที่เขาได้รับงบแล้วเขาดำเนินการสร้างแต่ว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ฐานการเล่นขนาดเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัยเนี่ยก็คือเด็กเล็กที่ขนาดอายุประมาณ 2-4 ขวบนะคะซึ่งจะมีขนาดร่างกายที่ยังตัวเล็กอยู่ใช่ไหมคะแต่ฐานการเล่นมันมีขนาดความสูงถ้าตามคู่มือของเขาเนี่ยมันเหมาะกับเด็กในช่วงวัย 3-5 ขวบจนถึง 10 ขวบนะคะมันก็เลยไม่เหมาะสมนะคะและอีกข้อหนึ่งก็คือข้อจำกัดด้านพื้นที่เนื่องด้วยพื้นที่บางแห่งเนี่ยไม่ถึง100ตารางวาตามที่เขากำหนดเนี่ยก็สร้างได้ไม่ครบ4ฐานถูกไหมคะแล้วก็อาจจะต้องย่อขนาดของฐานลงมาหรือสร้างได้ไม่ครบแล้วก็เลยไม่ได้พิจารณาถึงทางของลมด้วยหรือแสงแดดที่มันจะส่องเข้ามาในฐานการเล่นตรงนี้ค่ะมันก็เลยทำให้การใช้งานใช้ได้เฉพาะบางช่วงเวลาอันนี้ก็คือข้อตรวจพบใหญ่ๆที่เราพบ2ข้อหลักๆนะคะ
ค่ะแล้วมีการชี้แจงจากหน่วยรับตรวจในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เขาก็มีการชี้แจงนะคะซึ่งเราก็ให้เขาชี้แจงมาจากการสอบถามบ้างคือจากการที่เราไปสังเกตการณ์แล้วเราก็ให้เขาชี้แจงบางแห่งเนี่ยเขาขาดการเตรียมความพร้อมหรือว่าไม่ได้สำรวจสภาพพื้นที่ก่อนเขาก็ยอมรับนะคะว่าแนวทางกำหนดไว้100ตารางวาซึ่งจะต้องมีพื้นที่เขาอาจจะไม่ได้สำรวจพื้นที่ก่อนไม่ได้ศึกษาก่อนว่าฐานการเล่นแต่ละฐานมันต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่อะไรยังไงจริงๆแล้วมันทำไม่ได้บางแห่งก็คือส่งคืนเงินงบประมาณหรือบางแห่งก็อาจจะทำได้ฐานที่1 2หรืออะไรเงี้ยไม่ครบ4ฐานประมาณนั้นนะคะซึ่งเขาก็มีชี้แจงมานะคะจากที่เราสอบถามแล้วก็ประชุมปิดตรวจด้วยนะคะคือสาเหตุที่เราพบที่เราพอจะสรุปได้นะคะจากที่ว่าจากข้อตรวจพบเนี่ยมันก็คือ1องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาขาดการวางแผนแล้วก็เตรียมความพร้อมอย่างเรื่องการจัดหาวัสดุนะคะเพราะว่าเขากำหนดมาว่าโครงการที่ดำเนินการในปีงบประมาณ 2563 ถึง 2564 กรมส่งเสริมเนี่ยเขาจะจัดสรรงบประมาณให้เป็นการจัดซื้อวัสดุนะคะทีนี้ท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้วางแผนและเตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่เราจะจัดหาวัสดุมันก็เลยทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้ทันตามระยะเวลาก็เลยมีการส่งคืนเงินงบประมาณเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะและสาเหตุที่2ก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้สำรวจสภาพพื้นที่ที่จะดำเนินการไม่ได้ศึกษารูปแบบฐานการเล่นแต่ละฐานก่อนค่ะทำให้เมื่อได้รับงบประมาณมาเนี่ยก็ไม่สามารถดำเนินการสร้างได้ครบทั้ง4ฐานเนื่องจากพื้นที่มีจำกัดไม่เพียงพอค่ะ และสาเหตุที่3ก็คือไม่ได้เกิดจากความต้องการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจริงๆเพราะว่าเนื่องจากว่าในแต่ละศูนย์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องเล่นเพียงพอต่อการเสริมสร้างพัฒนาการอยู่แล้วเพราะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขาสังกัดเนี่ยก็มีการให้งบประมาณลงไปในการจัดซื้อเครื่องเล่นอะไรอยู่แล้วนะคะสาเหตุที่4ขนาดของฐานการเล่นก็ไม่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัยเช่นฐานค่ายกลสไปเดอร์แมนฐานเรือสลัดลิงนะคะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้พบข้อตรวจพบดังกล่าวนะคะ
ค่ะ แล้วจากสาเหตุดังกล่าวค่ะที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการคืนงบประมาณหรือในส่วนของการขาดการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานที่ดำเนินการตรงนี้ทางสตงได้มีข้อเสนอแนะอะไรให้เขาแบบในการดำเนินการปรับปรุงแก้ไขบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือข้อเสนอแนะเรามีค่ะข้อเสนอแนะเนี่ยจะมีในสองลักษณะคือสำหรับโครงการที่เขาดำเนินการไปแล้วเราก็แจ้งนะคะเอาสำหรับโครงการที่ดำเนินการไปแล้วก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
ว่าเราก็ได้แจ้งให้ท้องถิ่นเนี่ยเขาติดตามประเมินผลการใช้ประโยชน์จากสนามเด็กเล่นเนี่ยสร้างปัญญาด้วยแล้วก็ให้ตรวจสอบสภาพการใช้งานของฐานการเล่นการดูแลบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับเด็กนะคะแล้วก็เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เห็นความสำคัญของการเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กปฐมวัยส่วนข้อเสนอแนะสำหรับโครงการที่เขาจะดำเนินการในโอกาสต่อไปเราก็เสนอแนะให้ผู้รับผิดชอบในสำรวจก่อนว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ขอรับงบประมาณเพื่อสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญามีเครื่องเล่นอย่างเพียงพอและเหมาะสมหรือไม่ พื้นที่ที่จะใช้สร้างสนามเด็กเล่นเป็นไปตามหลักเกณฑ์แนวทางที่เขากำหนดไหมเครื่องเล่นนั้นเหมาะกับเด็กปฐมวัยหรือไม่อย่างไรนะคะเพื่อให้การจัดสรรงบประมาณเกิดประโยชน์สูงสุดเป็นไปตามความต้องการของท้องถิ่นแล้วก็ไม่เกิดความซ้ำซ้อนในการใช้จ่ายงบประมาณด้วยนะคะ
ค่ะพอเจอกันแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันต้องมีการออกแบบวัตถุประสงค์ของการเกิดสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาอย่างเช่นเพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กปฐมวัยตั้งแต่ช่วงอายุเท่านี้เท่านี้หรือว่าก็ต้องอาจจะมีเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นคือเขาต้องมีการตั้งไว้ใช่ไหมคะว่าการเกิดของสนามเด็กเล่นตรงเนี้ยมีไว้ยังไง
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ คือจริงแล้วโครงการนี้เขามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยนะคะก็คือเด็กอายุประมาณ 2-4 ขวบมีพัฒนาการที่สมบูรณ์ตามวัยผ่านการเล่นทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและก็สติปัญญา
ค่ะ
โดยให้เด็กเรียนรู้ในห้องเรียนธรรมชาติที่มีเกี่ยวกับทรายน้ำต้นไม้อะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็เลยกำหนดฐานการเล่นไงคะว่ามีจะต้องมี5ฐานหรือ4ฐานทีนี้ในเมื่อการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเนี่ยหรือในบางแห่งเนี่ยไม่สามารถสร้างได้ครบ4ฐานเนื่องด้วยจำกัดในเรื่องของพื้นที่หรือเนื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็เลยอาจจะส่งผล ต่อการบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยค่ะในการเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กเพราะว่าฐานการเล่นแต่ละฐานของเขาเนี่ยจะมีเป้าหมายว่าจะพัฒนาการในด้านไหนฐานนี้อาจจะพัฒนาการในด้านร่างกายฐานนี้อาจจะพัฒนาในด้านอารมณ์จิตใจฐานนี้พัฒนาด้านสังคมแล้วก็สติปัญญาประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าการสร้างฐานเขาไม่ครบตามที่กำหนดเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อการบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการได้ค่ะ
ค่ะสตงเจอข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นสตงแนะนำให้เขาแก้ไขอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราก็มีสรุปผลข้อตรวจพบของเราไปคือก่อนที่จะออกรายงานเนี่ยค่ะเราก็จะมีคือตามหลักเกณฑ์มาตรฐานตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินนะคะพ.ศ. 2561 มาตรา 11 นะคะเราก็กำหนดว่าในการตรวจสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินและให้โอกาสเจ้าหน้าที่ของหน่วยรับตรวจได้ชี้แจงเหตุผลและแสดงพยานหลักฐานใช่ไหมคะแล้วก็ตามหลักเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินด้านการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานเนี่ยค่ะก็ได้กำหนดให้ว่าผู้ตรวจสอบเนี่ยต้องเปิดโอกาสให้ผู้รับตรวจหรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยรับตรวจชี้แจงเหตุผลและแสดงเอกสารหลักฐานนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเรายังมีว่านอกจากก่อนออกรายงานการตรวจสอบของเราเองนะคะก็จะมีการส่งร่างรายงานการตรวจสอบให้หน่วยรับตรวจพิจารณาให้ความเห็นก่อนว่าร่างรายงานการตรวจสอบของเราเป็นอย่างนี้นะเราสรุปผลข้อตรวจพบสาเหตุผลกระทบข้อเสนอแนะอะไรประมาณนี้ให้เขาพิจารณาให้ความเห็นก่อนว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่กรณีที่หน่วยรับตรวจไม่มีหนังสือตอบชี้แจงภายในเวลาที่กำหนดก็จะถือว่าเขาเห็นชอบกับร่างรายงานของเรา เราก็จะออกรายงานไปนะคะแต่ในกรณีที่หน่วยรับตรวจมีหนังสือตอบชี้แจงและผู้ตรวจสอบพิจารณาแล้วเห็นว่าคำชี้แจงหลักฐานมีน้ำหนักเพียงพอรับฟังได้ผู้ตรวจสอบก็จะพิจารณาแก้ไขเนื้อหาของร่างรายงานการตรวจสอบตามควรแก่กรณีต่อไปนะคะคือเราจะแจ้งให้เขาทราบทั้งหมดที่เราตรวจพบนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อตรวจพบสาเหตุผลกระทบข้อเสนอแนะของเรานะคะแล้วเมื่อเราส่งรายงานการตรวจสอบออกไปแล้วใช่ไหมคะจากโครงการอันนี้ค่ะเราส่งไปแล้วเขาก็ได้ชี้แจงกลับมาว่าโอเคได้ดำเนินการตามข้อเสนอแนะในเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ในบางเรื่องที่จะดำเนินการต่อไปเนี่ยเขาก็มีหนังสือหารือไปที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อหามาตรการหรือแนวทางที่มันโอเคชัดเจนขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะและสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านผู้ช่วยค่ะได้กรุณาฝากแนวคิดหรือวิธีการดำเนินงานของโครงการที่จะเป็นในส่วนของลักษณะคล้ายคลึงกันค่ะให้กับหน่วยรับตรวจรวมถึงฝากให้กับประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของเงินของแผ่นดินสักนิดนึงค่ะ
คือสิ่งที่อยากฝากก็คือทุกคนต้องคำนึงถึงว่าเงินแผ่นดินเนี่ยคือเงินของประชาชนทั้งชาติถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเงินภาษีของประชาชนนะเนาะทีนี้ถ้าในฐานะที่ท่านเป็นหน่วยรับตรวจเนี่ยไม่ว่าการดำเนินโครงการอะไรก็แล้วแต่การใช้จ่ายเงินงบประมาณก็ต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติทั้งนี้ต้องดำเนินการภายใต้กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ควรให้ความสำคัญต่อผลการตรวจสอบของสตง.ที่ในบางเรื่องบางโครงการที่เรามีไปเนี่ยเพราะว่าผลการตรวจสอบของสตง.เนี่ยมันจะเป็นกระจกสะท้อนให้ท่านเห็นจุดอ่อนหรือข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไขให้ถูกต้องเพื่อดำเนินการให้ถูกต้องในคราวต่อไปนะคะแล้วก็ถ้าในฐานะที่ท่านเป็นประชาชนเนี่ยก็อยากจะให้ช่วยสอดส่องดูแลการใช้จ่ายเงินงบประมาณของหน่วยรับตรวจนะคะพบว่าไม่ถูกต้องไม่โปร่งใสก็สามารถแจ้งสตง.ได้ตามช่องทางต่างๆนะคะไม่ว่าจะเว็บไซต์หรือโทรศัพท์หรือเป็นหนังสือก็แล้วแต่ก็คืออยากจะฝากเท่านี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการต่างๆของสตง.ได้นะคะ นอกเหนือจากสื่อของวิทยุรัฐสภาแล้วก็สามารถติดตามได้กับช่องทางที่เป็น News Media ของสตง.นะคะ มีช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็สามารถรับชมได้ค่ะผ่านทาง Facebook Live แล้วก็ YouTube Channel ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เด็กปฐมวัยท้องถิ่นไทยผ่านการละเล่นสนามเด็กเล่นสร้างปัญญานะคะจากวิทยากรของเราผู้ช่วยผู้ตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่3ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินคุณสุภัทราวงศ์สุวรรณกิจนะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ได้เป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งรวมไปถึง Facebook Live และ YouTube Channel ของสตง.ด้วยนะคะวันนี้วิทยากรของเราคุณสุภัทราคุณวรรณวิสาและดิฉันนันประภัสต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้เรา3คนลาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักษ์เงินแผ่นดินกับสตง.ทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์